James ใช่ไหม James ทำได้ไม่ต้องตัดความกังวลและความกลัวว่าจะทำไม่ได้ออกไปก่อน
ไม่ให้ผู้ชาย
สู้
อ้าวแล้วมันมีเอาบอกไป
เฮ้ยยังมีแบบ
ครูเล็กใจร้ายมาก วิธีเราไม่ช่วย
มีภาษาอังกฤษอยู่มีภาษาอังกฤษอยู่แล้วพอถ้าเป็นภาษาสเปนมันซ้ำกัน
เฮ้ย
อยากฟังเพลงอ่ะ
บนหน้าเธอ
รู้สึกดีใจมาก
ถ้าเรากินรสโยเกิร์ตอ่ะ
รู้สึกมากรู้สึกนี่
ให้น้ำกันไหม
นี่
ไม่ไป
อย่าได้มือถือมาฟังเพลง
ได้เป็นกลุ่มได้เป็นกลุ่มได้เป็นกลุ่ม
ชอบแบบกูเต้นชอบเพลงเนี้ย
เห็นว่า
เอ้ยจริงๆแล้วเพลงเราแค่
อยากร้องเพลงเนี้ย
เพลงน้อยมากดูดิ
เพลงเราอ่ะ
เพลงเราเคยเห็นยาวสุดแน่เลยอ่ะ
ก่อนแล้วกันไว้ไอ้วัน
ไม่ใช่
ใครปักตะไคร้
สเปนอีกแล้วดิ
บอกแล้วใช่ไหมไม่สิงอย่าปัก
ฟังแล้วอ่ะนี่ไงต้องมีท่านี้เว้ย
ชอบบูดาเปสต์อ่ะ
พายุมาดูเราเห็นไหมอยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนต้องพากันสงสัยใครแน่ใครปักตะไคร้บอกทีก็จริงจะไม่มีบ้างไหม
แกเคยดู MV เปล่าแล้วโรจีน
อยากชนะมาปักตะไคร้มาช่วยหยุดฝนกันได้ไหมป่านนี้จะได้เริ่มสักทีแต่ใจจริงๆทุกคนมี
อันนี้ B กับ B นี่มันซ้ำ
พี่ต้นอ่านไม่ออกอ่ะ
ก็ใช่ก็คือต้องจำอ๋อแต่ B นี่จำเยอะสุด
ใช่
B นี่จำสาม
สามมันกันมีจำอันนี้ด้วยนะ
ก็แค่นี้เอง
อุเอโอมูอิเตะ
ไม่ซ้ำ
แต่ B เยอะ
อารุโคอุ
ใครได้ B
อันนี้เคยฟังไม่เคยฟัง
นามิดะ
มันก็ต้องฟังเพลงก่อนอันนี้เราไม่รู้เรื่องหรอก
นาอิโย James นาอิโอนิโอโครุดาสุ
นามิ
บ้าไม่ใช่
ตายแล้ว
ฮารุฮารุ
ฮารุโนฮิ
ได้ไง
ฮิ
นี่ไง
ฮิโตริ
อยาก